ปกตินะครับ commentator หรือกรรมการนั้นก็มักจะเป็นรุ่นใหญ่แบบนี้ แต่วันนี้ครับรายการอมยิ้มจะให้เด็กๆได้มีโอกาสมาตัดสินธิดาตุ่มทองมานี่ครับน้องแรกน้องนรินทร์ครับคนที่สองน้องไกด์คนที่สามน้องแป้งและคนที่สี่ครับน้องโอ๊คครับคนสุดท้ายครับน้องนิว เออว่าแต่ว่าน้องคิดว่าธิดาตุ่มทองต้องเป็นยังไงครับ
มีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใครอะครับ
ต้องอ้วนด้วยเพราะไม่งั้นก็ไม่สมชื่อธิดาตุ่มทอง
ความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ก็เป็นคนดีอะครับ
อ้วนน้อยครับ
เอาเลยครับคุณผู้ชมมาดูคนแรกครับ
คุณอลิสาบัวจันทร์
โอ้โห
คุณหรือคุณกิ๊กนะคะ
นี่เกินอวบนะครับ
อายุยี่สิบสองปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรน้ำหนัก
ดูครับกรรมการของเราครับ
เก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ
พินิจพิเคราะห์ครับ
วันนี้คุณกิ๊กจะมาโชว์ร้องเพลงชื่อว่าของขวัญค่ะ
นี่ ดูเด็กๆให้ดีนะครับ นี่ครับนี่ขาโหดของเราครับ น้องโอ๊คครับ
พี่กิ๊กครับ อะไรเหรอครับที่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่กิ๊กอะครับ อยากร้องเพลงนี้ออกมาในการประกวดครั้งนี้อะครับ
คือว่าพี่ชอบเพลงนี้อยู่แล้วอะค่ะแล้วเป็นคนที่เออชอบร้องเพลงด้วย
ผมก็ชอบเหมือนกันครับ
ค่ะชอบไหม
ตอนที่ร้องอะครับ
คุณรู้สึกอายบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้โห
ไม่นะคะ
ขาโหดเราเริ่มนะครับ
เอ่อการแสดงออกไม่ได้เป็นการผิดกฎหมายอะค่ะเราไม่ต้องอายนะคะ อะไรที่ดีเราก็ทำไป
นานครับ โอ้โหครับครับเลยครับเป็นไงครับอย่าแย้มครับน้องโอครับแม่จอมโหด
คุณ ปวีณสร เอกอิสายาวิทกุล
มาดูเบอร์สองครับ
อายุยี่สิบสองปี
โอ้โหคนนี้น่ารักครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร
ดูครับว่าเด็กๆจะ
น้ำหนัก หกสิบห้ากิโลกรัม
ถามเธอยังไงครับ
ในวันนี้คุณหนิงจะแสดงความสามารถให้ชม
โอ้โหคนนี้มองตาค้างเลยครับ
เป็นการแสดงลิปซิงค์นะคะ
มีการปรึกษาครับ
เก่งเนาะ พี่กินข้าววันละกี่มื้ออะครับ
ถามได้เข้าเป้ามากครับ
พี่หนิงทานสามมื้อค่ะ แต่ถ้าเป็นพิเศษก็สี่ห้ามื้อต่อวันค่ะ
อืมอืม
คุณมีแฟนหรือยังครับ
นั่นนั่นนั่นคิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยน้องโอ๊คครับ
ยังไม่มีค่ะ น้องโอสนใจไหมคะ
อันนี้ปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่าเนี่ย
หมายเลขสาม นางสาวเอมออนโรจน์วิลาวันหรือน้องแอนวันนี้น้องแอน
มาดูหมายเลขสามครับโอ้โหวันนี้จิ้มริมพิมพ์เผาครับ แม่ยิ้มแฉ่งมาเลย
จะมาแสดงการเต้นโชว์ในเพลง Nobody ค่ะ
โอ้โหคนนี้มองตาเยิ้มนะครับยิ้มครับชอบครับ ดูขาโหดเราครับ นั่นแน่ขาโหดเราไม่ชอบครับเบื่อครับเบื่อ
พี่ใส่กางเกงเอวเท่าไหร่อะครับ
คนนี้มีถามเข้าเป้าตลอดครับ
กางเกงใส่เอลสี่สิบสองค่ะ
พี่กินอะไรถึงอ้วนคะ
จุก <laughs> ตรงไปหรือเปล่าจ๊ะ
อย่างอาหารที่อร่อยอะค่ะ
ส่วนไหนของร่างกายที่เซ็กซี่ที่สุดครับ
ถามแบบน่ารักมาก
พี่คิดว่าเซ็กซี่ทุกส่วนเลยนะ
นั่น สบตากันครับ
น้องโอคิดว่าพี่แอนใส่ชุดนี้แล้วเซ็กซี่ไหมคะ
<laughs> ขาโหดผมนี่แกอารมณ์ไหนก็ไม่ทราบนะครับเอ้ามาดูคนต่อไปครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ คุณมนทิยาถนอมภูวนาถอายุยี่สิบแปด
หมายเลขสี่แล้วครับ
ปี ชื่อเล่นว่าจุ๊กกระจุ๋ม ในวันนี้คุณจุ๊กกระจุ๋มจะมาแสดงความสามารถพิเศษในการเล่นละครให้ชมกันค่ะ
กลุ้มใจจังเลยเป็นพจมานสองพันสิบไม่มีเปียสองข้างไม่มีฉลอมนี่หล่อนเป็นใครมาจากไหนหรอ
เด็กๆจะเข้าใจไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นั่นครับเป็นไงครับงงครับ
หนูชื่อ พจมานสว่างวงศ์ค่ะ
เดี๋ยวเจอขาโหดเราถามแน่ครับ
หล่อนเนี่ยดูท่าทางจนจนเนาะแล้วจนแล้ว
ดูขาโหดผมครับ
เราไม่ใช่คนดีหรอคะ
เล่นน้ำลายเลยครับ <laughs> พ่นฟอง
ตอนแรกนึกว่าเป็นหนังแบบยุคสมัยก่อนของไทยแบบสนุกสนุกแต่ตอนนี้มันเป็นเกี่ยวกับสองพันสิบอะไรก็ไม่ยุอะไรก็ไม่ยุแต่เกลือเรื่องก็ดี
<laughs> แหมนึกว่าจะโดนซะแล้ว
พี่เล่นละครมานานหรือยังอะ
เล่นตะกี้เองอะค่ะ
เขาจะ <laughs> เด็กไปไม่เป็นเลยครับตอบแบบนี้
นางสาวกนกอรเย็นวร
อ่ามาดูเบอร์ห้าครับ
คุณตุ๊กตาส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรคุณตุ๊กตาจะมาโชว์ในเพลงจี่หอย
เอา เอานี่เอาแนวขำครับวันนี้นี่เด็กขำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอขาโหดครับ อ่ะตบมือใหญ่ครับแม่ สนุกสนานครับ โอ้โห
เมื่อตะกี้อะครับ รู้สึกว่าน้ำหนักลดลงไปหน่อยไหมครับ
อืม แม่มุกครับปล่อยมุกครับ
ถ้าเกิดพี่ตุ๊กตาอ้วนจนขึ้นรถไม่ได้จะทำยังไงอะ
น่า อืมอืม อืม
ถ้าพี่เป็นลมใครจะอุ้ม ยกมือ
น่า
คนเนี่ยใครจะอุ้ม
ไม่มีไม่มี
จะ โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับไม่มีครับ
เพราะมันยกไม่ไหวอ่ะ
ตอนนี้นะคะคณะกรรมการให้เวลาหนึ่งนาทีในการสุมหัวกันคิดนะคะว่าจะมอบตำแหน่งธิดาตุ่มทองให้กับใครน้องนิวเลือกหมายเลขอะไรคะ
นี่ครับ โอ้โหขาโหดผม โอ้โหสุมหัวหรือก็คือปรึกษานั่นเองครับคุณผู้ชม
หมายเลขสามครับ เพราะว่าเขาเต้นสวยดีอะครับ ผมชอบอะครับ
ยังคิดไม่ถูกเพราะเพราะถึงยังไงก็เป็นเบอร์สามอยู่แล้วเพราะเพื่อนเอาแต่เบอร์สาม
นี่ เอาโชว์หูเอาแนวน้อยใจครับแล้วหนูจะเลือกเบอร์อะไรล่ะครับ
แป้งชอบคิดว่าเบอร์สามเหมาะสมเพราะอะไรคะ
เต้นสวยค่ะ
อ่า
สามครับก็เขาเต้นสวยอะครับ เบอร์สามครับ เขาเต้นสวยครับ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ผู้ที่ชนะได้ตำแหน่งธิดาตุ่มทองไปได้แก่สามค่ะ
โอ้โหรางวัลตุ่มทองของจริงเลยครับ <laughs> เอาละครับไปดูครับเด็กๆจะมีความเห็นยังไง
เพราะว่าผมเห็นแล้วครับว่าความสามารถของคุณนะครับ มันไม่เหมือนใครอย่างที่ผมบอกจริงๆเลยครับ
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
ถ้างั้นก็ถือว่าตุ่มใบนี้เป็น
เป็น
ประสบใส่ประสบการณ์ความทรงจำครั้งนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับ ขอเปรียบแบบนั้นครับ
โอ้ โห
เทเชีย เทเชีย
ขาโหดแซวฟูสเท่เจียว